มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
เกิ
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ดแก่เจ็บตายสร้างวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
ยังวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคีง
เรามาพบพระศึกษาชีว ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
จากเจ้าชายสุท ธาทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ทิ้งหาไปแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรากิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรามิจะ
เห็นกายจนหิวโห ยร่องรอยสดสมเวท
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
นา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทาง
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
หน
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ทางที่จะว่ายฟ้า
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ให้มันเริ่มหย่อนลง
ธรรมเทศสีปราภโว
ลง
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคนในสมัยครั้งพุทธกาลนี่ ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนมายุอยู่ กุลบุตรกุลธิดาทั้งหลายที่เข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนาต่างก็มีศรัทธาอย่างเต็มที่เต็มเปี่ยม บวชเข้ามาแล้วก็ไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้อยู่เฝ้าวัดเฝ้าวาเฉยๆ ใครบวชเข้ามาแล้วนี่ ถ้าใครยังยังหนุ่มยังแน่นอยู่ก็จะ ศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม ทั้งสองอย่างคือทั้งฝ่ายปริยัติเรียกว่าคันถธุระ และก็ปฏิบัติคือวิปัสสนาธุระ เรียกว่าเรียนทั้งเรียนทั้งในส่วนของพระไตรปิฎกคำสอนพระสูตรต่างๆ และก็เรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติด้วย นะส่วนถ้าใครบวชอายุมากแล้วเห็นว่าการเรียนพระสูตรต่างๆสูตรต่างๆมันกำหนดจดจำ มาก มันไม่ค่อยสมองไม่ค่อยดีนะการจดการจำก็ไม่ค่อยดีก็จะเรียน วิปัสสนาธุระ แล้วก็เข้าป่าไปประพฤติปฏิบัติ มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งท่านก็บวชเข้ามาแล้วท่านก็ ท่านก็มุ่งที่จะปฏิบัติเรียกว่าแม้จะอายุยังหนุ่มยังน้อยก็ไม่ได้สนใจที่จะศึกษาพระสูตรต่างๆนะเพราะเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติมันสำคัญกว่า นะสำคัญกว่าที่จะเรียนพระสูตรต่างๆกำหนดจดจำจากครูบาอาจารย์เพราะว่าการเรียนแต่ก่อนก็อาศัยการกำหนดจดจำ ครูบาอาจารย์สอนนี่ก็ จำเอานะฟังแล้วก็จำไม่มีการจดนะไม่มีการจดการเขียนแต่ก่อนฟังแล้วก็จำอย่างเดียว นะท่านก็เรียนวิปัสสนาธุระ เรียนแนวทางในการปฏิบัติแล้วก็เข้าป่าปฏิบัติธรรมอยู่ในป่า สร้างบรรณศาลา บรรณศาลาก็คือศาลาใบไม้นะแต่ก่อนศาลาใบไม้ไม่ได้มั่นคงถาวรอะไรหรอกก็พอได้อยู่ มุงแดดกันแดดกันฝนได้ นะก็อยู่ด้วยความ สุขด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ต่อมาหน้าหน้าหน้าแล้งเนี่ยหน้าแล้ง ก็เกิดไฟป่าไหม้มา ไหม้แล้วก็ไหม้บรรณศาลาของท่าน วอดวายไปทั้งหลังเลยท่านก็ยืนมองดูด้วย ด้วยความทุกข์ใจนะโอ้ยบรรณศาลาเราไหม้แล้วไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว เราไม่มีที่ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วทีนี้ แดดมาจะทำยังไงฝนมาจะทำยังไง ไฟไหม้ไฟป่าไหม้ ทุกวันนี้ก็ ไฟป่าเริ่มจะมาแล้วนะผู้คนทั้งหลายประมาทกัน เราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะอย่าพากันเผาป่า นะให้รักษาระบบนิเวศไว้ฝนฟ้าจะได้ตกต้องตามฤดูกาล ภิกษุหนุ่มรูปนี้ก็ไป ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน นะ ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้พระคุณเจ้า ช่วงนี้เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยเรากำลังเตรียมเตรียมที่ดินเพื่อที่จะปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวฝนจะมาแล้วนี่ต่อไปฝนจะมาแล้วนี่มันจะไม่ทัน คงไม่มีเวลาไปสร้างบรรณศาลาให้ท่านหรอกนะขออภัยด้วยกราบขออภัยครับผม ภิกษุหนุ่มก็ไม่รู้จะทำยังไงจะสร้างเองก็คงจะ ไม่ไม่มีเรี่ยวมีแรงไม่มีกำลังเพียงพอนะมันต้องใช้ คนจำนวนมากทีเดียว ในตลอดพรรษานั้นสามเดือนท่านก็เลยได้อยู่ ตากแดดตากฝนน่ะตากแดดตากฝนทนทุกข์ทรมาน เรียกว่าสถานที่ไม่เป็นที่สัปปายะ ก็มีความทุกข์มีความทุกข์มากๆเลยกว่าจะพ้นพรรษาไปได้การปฏิบัติธรรมก็เลยไม่ก้าวหน้า มัวแต่ลำบากลำบากกายลำลำบากกายแล้วก็ลำบากใจด้วยลำบากเรื่องที่อยู่นะ ที่อยู่ไม่สัปปายะ การทำอะไรต่างๆก็ไม่สะดวกนะคนเราถ้าที่อยู่ไม่สัปปายะ ก็ลำบากจะทำงาน ทางใจหรือทำงานทางกายก็แล้วแต่ก็ไม่สะดวก ออกพรรษาแล้วท่านรีบไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกราบทูลให้พระองค์ทรงทราบจริงๆพระองค์พระพุทธองค์เนี่ยทรงทราบแล้ว ว่า ภิกษุหนุ่มนี้ประสบ ประสบความทุกข์อย่างไรบ้าง พระองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุ ดูก่อนภิกษุ เธอไม่รู้จัก เธอไม่รู้จักเปลี่ยนสถานที่ หาที่พึ่งใหม่นะหาสถานที่ที่อยู่อาศัยใหม่นะที่พึ่งก็คือที่อยู่อาศัยใหม่เธอไปทนทุกข์อยู่กับสถานที่มันที่มันลำบากอย่างนั้น ไม่รู้จักเปลี่ยนสถานที่นะถ้ารู้จักเปลี่ยนสถานที่การปฏิบัติธรรมของเธอก็คงจะก้าวหน้า แล้วพระองค์ก็ทรงเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังถึง เรื่องที่ราวราวที่เกิดขึ้นในอดีตเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนี่แต่ก่อนนี่เธอนี่ก็เคย ประสบเหตุเพศภัยอย่างนี้เหมือนกันนะ ประสบเหตุเพศภัยอย่างนี้เหมือนกันแล้วเธอก็ไม่ยอมหนีแล้วก็ถึงกับเสียชีวิตเลย และพระองค์ก็เล่าบอกว่า ในป่าแห่งหนึ่งป่าใหญ่แห่งหนึ่งก็มีพวกนกอาศัยอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่นะรวมกันแล้วก็มีพญานก คอยดูแล ต่อมามันถึงช่วงฤดูแล้งนี่ ฤดูแล้งนี่ พญานกนี่สังเกตเห็นว่าเออต้นไม้ต้นนี้มันมีควันเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าอาศัยการเสียดสีกันไปมาเนี่ยก็ทำให้เกิดควันขึ้น ท่านก็เลยบอกพวกนกทั้งหลายว่านี่พวกนกทั้งหลายเราอยู่ที่นี่ไม่ได้เลยนะอันตรายเดี๋ยวไฟป่ามันจะมาไหม้พวกเราเนี่ยเนี่ยต้นไม้นี่ก็มีควันขึ้นแล้วนี่มันเสียดสีกันไปกันมาอากาศก็ร้อนเราควรจะอพยพไปอยู่ที่อื่นดีกว่าไปหาที่อยู่ใหม่ นกนกที่อยู่ในนั้นก็แบ่งเป็นสองฝ่าย นะมีความคิดเห็น แตกออกไปเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็เห็นด้วยกับพญานกก็พากันอพยพนะหนีไปกับพญานกอีกพวกหนึ่งก็ว่าเราจะอยู่ไปทำไมเราจะหนีไปทำไมอยู่ที่นี่แหละดีแล้วเนี่ยที่นี่โอ้ยต้นไม้ใหญ่ หนอนก็เยอะอาหารก็เยอะ แค่ควันขึ้นนิดเดียวกลัวซะแล้วใจเสาะใจเสาะพวกเราอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละนะไม่ไปดีกว่านะลำบากอยู่นี่แหละ เดี๋ยวไฟมาเราค่อยไปก็ได้นะ ไม่ยอมไปกับพญานก นะพญานกก็พาพรรคพวกไปอยู่ที่มันสะดวกสบายกว่ามีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เรียกว่าหนีภัย คิดว่าภัยมันจะเกิดขึ้นก็หนีป้องกันไว้ก่อน พวกนกที่ที่ไม่เห็นด้วยกับพญานกก็พากันอยู่ต้นไม้นั่นแหละ ต่อมาเนี่ยมันเสียดสีกันบ่อยนะอากาศก็ร้อนด้วยวันนั้นนะ ไฟเกิดไฟไหม้แหละไฟต้นไม้ต้นไม้นั่นลุกขึ้นอย่างแรงลมพัดมาด้วย พวกนกทั้งหลายก็ร้องกันจ้าละวันช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้อ่า ก็หนีไม่ทันก็พากันตายในกองไฟในกองไฟกองเพลิงไหม้หมดเลย ส่วนนกที่หนีไปกับพญานกก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะเพราะว่ารู้จัก รู้จักปรับเปลี่ยนรู้จักปรับเปลี่ยนแล้วก็เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อฟังคำแนะนำของบัณฑิต บัณฑิตผู้ฉลาดแนะนำแล้วว่ามันจะเกิดเหตุเพศภัยต่างๆขึ้นเอาป้องกันไว้ก่อนหนีดีกว่านะดีกว่าจะ เกิดปัญหาขึ้นแล้วค่อยหนีนี่ ก็เอาตัวรอดปลอดภัยได้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุได้ฟังก็เข้าใจแล้วก็ได้บรรลุธรรม นี่แหละท่านทั้งหลายคนเราเนี่ยถ้าเราอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนมันอึดอัดมันลำบากใจนะมันลำบาก ก็ควรจะปรับเปลี่ยนที่อยู่ใหม่